วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทย7สีประจำวันที่ 9 เมษายน 2566 ครับถือว่าเป็นนัดใหญ่นะครับของเวทีมวยช่อง7สีนะครับก่อนถึงช่วงสงกรานต์นะครับถือว่ามีคู่มวยครับในการป้องกันแชมป์ถึง2คู่ครับคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างวาวานกเขากม11พบกับน่านเพชรสมหมายตุลา19ในพิกัด123ปอนด์ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าติดตามน่าดูอีกคู่หนึ่งนะครับถือว่าเป็นคู่มวยที่นะครับน่าจะ ได้รับคู่มวยดูเดือดอีกคู่หนึ่งเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้เพราะว่าเป็นมวยคนละแบบคนละทรงครับวาวานกเขากม11ครับวันนี้ครับทางด้านของนกเขากม11นะครับส่งเข้าประกวดถึง2คนนะครับไม่ว่าจะเป็นวาวานกเขากม11แล้วก็เพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับถือว่าวันนี้ทีมงานของนะครับเสียนกเขากม11ก็น่าจะเข้ามานะครับดูฟอร์มการชกในไฟต์นี้วาวานกเขากม11ครับก็เป็นมวยอายุ17ปีส่วนสูง168เซนติเมตรครับเป็นมวยทางซ้ายตีนซ้ายฝีมือครับจากจังหวัดสุรินทร์เป็นบ้านเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานครับมีคุณเบี้ยวลูกมะขามหวานครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนผู้ฝึกซ้อมครับ วาวานกเขากม11ครับเป็นมวยตีนซ้ายซ้ายทั้งแถบครับซ้ายฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยซ้ายฝีมือครับที่มีเข่าวงในด้วยนะครับเป็นมวยที่ตีนซ้ายดีครับถือว่าน้ำบืดน้ำทนก็ดีครับเป็นมวยจากสุรินทร์ครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงหมัดศอกถือว่าออกได้ค่อนข้างคมครับอันตรายครับวันนี้ครับก็จะมีบรรยากาศหน้าเสือมันมีเสียงเชียร์ช่วยสร้างกำลังใจให้กับนักมวยครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนด้าน1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง แพ้คะแนนทางด้านสิทธิชัยสอเดชพันธ์ล่าสุดครับมาชนะคะแนนทางด้านวัชรพลววรรณทวีมาล่าสุดที่ศึกท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชรครับหรือว่าเวทีมวยราชดำเนินมาล่าสุดส่วนใหญ่ครับก็จะชกที่นะครับเวทีมวยราชดำเนินเป็นส่วนใหญ่ครับสำหรับด้านวาวานกเขากม11ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเพชรสมหมายตุลา19เพชรสมหมายตุลา19ครับถือว่าเป็นมวยเพศมวยเปิดเกมนะครับเป็นมวยอายุ18ปีส่วนสูง171เซนติเมตรครับเป็นมวยจากอุบลราชธานีปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์นายกอนงครับเพชรสมหมายตุลา19ครับจุดขายก็คือลูกต่อยหมัดฟันศอกครับเป็นมวยเพศมวยเปิดเกมครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงวันนี้ครับได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงครับ3ยกแรกถ้าเอาคู่ต่อสู้ไม่ลงครับก็มีโอกาสโดนแซงในช่วงปลายๆได้นะครับถ้าว่า3ยกแรกครับต่อยนับต่อยนอกได้นะครับก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะเหมือนกันครับด้านเพชรสมหมายถือว่าเป็นมวยที่สภาพร่างกายดีนะครับส่วนสูงนะครับมีจุดขายอยู่ที่ลูกต่อยหมัดนะครับลูกเตะขวาต่อยขวานะครับวงในก็วันนี้ครับสูสีครับเพราะว่าทั้งคู่ไม่ใช่มวยเข่าแต่ว่าทั้งคู่ครับมีลูกเข่าที่พร้อมมาสู้ด้วยกันทั้งคู่ครับ ฟอร์มการเจ้าของด้านเพชรสมหมายนะครับ6ไฟต์หลังนี้นะครับก็มีน็อกถึง4ไฟต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวเองชนะน็อกหรือว่าโดนน็อกนะครับก็มีแพ้น็อกบ้างหรือว่าชนะน็อกบ้างนะครับถือว่าเป็นมวยที่มีอาวุธนะครับมีจุดขายที่ลูกต่อยหมัดนะครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกที่1ด้านเหล็กก้าโต้งตลิ่งชันครับที่เวทีมวยช่อง7สีชนะคะแนนทางด้าน แพ้คะแนนทางด้าน1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง ล่าสุดครับมาชนะคะแนนด้านลูกบิดสวนอาหารปีกไม้ นักมวยทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหวาวาหรือว่าเพชรสมหมายนะครับทั้งคู่ครับต่างนะครับเจอกับทางด้าน1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงมานะครับทางด้านวาวานะครับชนะมาแบบเบียดเบียดนะครับถือว่าวันนั้นก็สูสีส่วนเพชรสมหมายครับก็แพ้มาแบบเบียดเบียดเหมือนกันครับดังนั้นแล้วนะครับคู่นี้ครับก็ต้องดูกันที่อาวุธมวยและก็ดูที่ วันมาชกอีกรอบหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างวาวานกเขากม11พบกับน่านเพชรสมหมายตุลา19ในพิกัด123 ปอนด์วาวานกเขากม11ครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือวันนี้ครับทางมวยซ้ายของวาวาครับจะได้เปรียบทางมวยขวาของเพชรสมหมายครับดูว่าตีนซ้ายจะเร็วกว่าครับแต่เสียเปรียบในเรื่องของความสูงวาวาครับเป็นมวยตีนซ้ายทั้งแถบครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจุดขายก็คือลูกเพลงแข้งซ้ายครับ วาวานกเขากม11จริงๆก็มีชื่อในการชกมวยรอบปูนเสือในครั้งที่22ครั้งนี้นะครับแต่ว่าก็ถอนชกออกไปนะครับด้วยสภาพร่างกายแล้วก็ด้วยน้ำหนักนะครับทำให้ต้องถอนชกออกไปในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับวาวานะครับก็เป็นมวยทางด้าน วาวาครับก็เป็นมวยตีนซ้ายครับมีจุดขายก็คือลูกตีนซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบส่วนคู่ชกครับเพชรสมหมายตุลา19ก็มีจุดขายที่ลูกต่อยหมัดครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดคือว่านะครับลูกต่อยหมัดนะครับสามารถนะครับสร้าง ผลงานหรือว่าแผงฤทธิ์ได้นะครับแต่ต้องดูนะครับในไฟนี้ว่านะครับจะต่อยโดนทางด้านวาวาหรือไม่ครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับแล้วสุดตัวบอกเลยว่าคู่นี้สูสีนะครับ3ยกแรกถ้าหากว่าเพชรสมหมายนะครับต่อยนับต่อยน็อกได้นะครับก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะค่อนข้างสูงนะครับส่วนวาวานะครับถ้าหากว่ากันหมัดกันศอกได้ในช่วง3ยกแรกนะครับในปลายๆนะครับมาสายลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายก็มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้เบียดกันเลยนะครับแต่ส่วนตัวคู่นี้นะครับยังออกชอบที่นั่นวาวานกเขากม11นะครับดูว่าวันนี้ครับเพลงซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดูว่าเนียนตากว่านะครับ จะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ คู่นี้ครับออกชอบไปที่นั่นวาวานกเขากม11ครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ชื่นชอบที่วาวานกเขากม11ครับ คู่ที่2ครับเป็นคู่ป้องกันแชมป์รุ่นมินิฟลายเวทครับเวทีมวยช่อง7สีนะครับในพิกัด105ปอนด์เป็นแชมป์เก่าครับอย่างด้านเพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับพบกับคู่ปรับเดิมครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของทางด้านเพชรฤทธิ์นะครับและก็ แชมป์เส้นนี้นะครับชิงมาได้นะครับเป็นวันนั้นครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับก็ชิงแชมป์วันนั้นครับก็ชนะผู้ชกวันนี้ครับก็คือชนะทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมวันนั้นนะครับใช้ชื่อว่า เดวิดมอทัศนัยหรือว่าเดวิดอบจนครพนมครับ ถือว่าช่วงหลังนะครับทั้งคู่ครับก็ถือว่าฟอร์มการชกนะครับสถิติการชกก็ถือว่าสวยงามมาด้วยกันทั้งคู่ครับ เพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวครับอายุ17ปีสูงสูง169เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับถือว่าครบเครื่องนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ไฟต์ก่อนนะครับชนะมาแบบนะครับเปิดเกมแล้วก็ขาดรอยท้ายๆนะครับด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกเข่าครับเดินเข้าติดตัวแบบรวดเร็วครับไฟต์ก่อนครับก็ชนะมาแบบขาดลอยท้ายๆแหละครับทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับเป็นมวยฝีมือนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่เดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับมีลูกเตะขวาต่อยขวาอาวุธหลากหลายนะครับเข่าก็แหลมครับแล้วก็ลูกหมัดลูกศอกนะครับถือว่าค่อนข้างอันตรายครับความสูงยาววันนี้ไม่เสียเปรียบนะครับร่างกายดีหัวจิตหัวใจดีพิกัดนี้เวทนี้นะครับถือว่าทางด้านเพชรฤทธิ์นะครับก็ชกมาตลอดครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนทางด้านสิงห์ณรงค์สอดำเนินชนะคะแนนด้านสภาเพชรสิงห์สมัยล่าสุดมาชนะคะแนนทางด้านคมเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มมาล่าสุดที่เวทีมวยราชดำเนินครับส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ครับคู่ปรับเดิมครับแก้วนาคาอบจนครพนมวันนี้ครับทีมงานมาเยอะอย่างแน่นอนครับแก้วนาคาอบจนครพนมหรือว่าเดวิดมอทัศนัยเดวิดอบจนครพนมเป็นมวยขวาฝีมือครับจากจังหวัดนครพนมปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยมอทัศนัยหรือว่าค่ายมวยอบจนครพนม แก้วนาคาอบจนครพนมครับมีจุดขายก็คือลูกฝีมือและก็ลูกต่อยหมัดครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงตีนซ้ายหน้าก็ถือว่าเตะได้ค่อนข้างดีครับอาวุธค่อนข้างคมครับลูกต่อยหมัดถือว่าต่อยหมัดได้ค่อนข้างคมครับร่างกายดีหัวจิตหัวใจเกิน 100% ครับช่วงหลังนะครับพลิกสถานการณ์นะครับเป็นมวยรองครับสามารถพลิกชนะคะแนนได้ตลอดครับทำให้วันนี้ครับได้มีโอกาสในการมานะครับ ท้าชิงแชมป์อีกรอบหนึ่งครับ ในการพบกับคู่ปรับเดิมครับ ฟอร์มการชกของทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมครับหลังจากที่แพ้คะแนนทางด้านเพชรฤทธิ์มา4ไฟต์หลังครับยังไม่แพ้ใครเลยครับก็มีชนะคะแนนด้านพุทธน้ำดื่มนี้77ชนะคะแนนด้านพุทธน้ำดื่มนี้77ชนะคะแนนทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชล่าสุดครับมาชนะคะแนนด้านกุมารเวทเทศบาลกุน้ำใสมาล่าสุดนะครับที่จังหวัดนครพนมมาล่าสุดสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรฤทธิ์นกเขากม11พบกับนั่นแก้วนาคาอบจนครพนมครับเป็นการป้องกันแชมป์ของด้านเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับคู่นี้ครับเป็นมวยถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับถ้าว่าเสียเปรียบวงนอกนะครับก็จะได้เรื่องของวงในครับเขาค่อนข้างแหลมความสูงยาวไม่เสียเปรียบนะครับอาวุธมวยดูว่าหลากหลายนะครับทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากม11ไม่ว่าจะเป็นลูกต่อยหมัดฟันศอกหรือว่าลูกเข่านะครับหรือว่าลูกวงนอกนะครับเพชรฤทธิ์นะครับถือว่าครบเครื่องกว่านะครับวันนี้ครับดูว่าเสียเปรียบแค่ในเรื่องของฝีมือมวยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับส่วนอื่นๆนะครับค่อนข้างได้เปรียบนะครับว่าจะเป็นพิกัดในการชกนะครับส่วนใหญ่เพชรฤทธิ์นะครับก็ชกนะครับในพิกัด103ปอนด์101ปอนด์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับแก้วนาคาบจนครพนมหรือว่าเดวิดมอทัศนัยนะครับถือว่าเป็นมวยที่มีโชคมีวาสนานะครับได้มีโอกาสในการชิงแชมป์นะครับเป็นครั้งที่2แก้วนาคาครับเป็นมวยทรงฝีมือนะครับฝีมือมวยดีนะครับอาวุธมวยค่อนข้างรวดเร็วนะครับเตะขวาต่อยขวาวันไหนเป็นมวยรองนี่นะครับจะชกได้ดี กว่ามวยต่อเป็นพิเศษครับเพชรฤทธิ์ครับก็มี แก้วนาคาครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวันนี้ครับดูว่ามาถอยตั้งรับอย่างแน่นอนครับมีลูกหมัดเป็นจุดขายนะครับอาศัยจังหวะ2จังหวะ3นะครับตั้งรับจะทำให้ดีกว่าเดินทำนะครับสำหรับแก้วนาคาวันนี้เสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างครับดูว่าเตี้ยสั้นกว่านะครับแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากครับแต่ว่าความหนาวันนี้ดูว่าหนากว่า แต่นะครับส่วนตัวดูว่าคู่นี้ครับในเรื่องของเวทการชกพิกัดการชกดูว่าช่วงหลังของนั่นแก้วนาคาจะชกในเวทใหญ่กว่านะครับว่าจะเป็น108ปอนด์107ปอนด์นะครับ3ไฟหลังนี่ชกนะครับไม่ต่ำกว่า107ปอนด์ทั้งนั้นนะครับแต่เป็นการชกกลางคืนวันนี้นะครับมาชกกลางวันพิกัด105ปอนด์ดูว่านะครับทางด้านแก้วนาคานะครับจะสามารถทำหนักได้หรือไม่นะครับส่วนตัวดูว่าคู่นี้นะครับจุดเปลี่ยนนะครับน่าจะอยู่ที่เวทหรือว่าพิกัดในการชกนะครับส่วนตัวคู่นี้ครับยังชื่นชอบเพียงนั่นเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับดูว่าความสูงยาววันนี้ครับไม่เสียเปรียบนะครับวันนี้ครับเพชรฤทธิ์นกเขากม11วันนี้น่าจะมีอัดฉีดเยอะนะครับและก็เป็นการป้องกันแชมป์นี่นะครับโอกาสที่นะครับทางด้านเพชรฤทธิ์หรือว่ากำลังใจนะครับความทะเยอทะยานนะครับถ้าหากชนะก็มีเงินนะครับในกระเป๋าหลักแสนนะครับดังนั้นแล้วไฟนี้ครับเพชรฤทธิ์ยังดูว่าเวทการชกความสูงยาวความหลากหลายของอาวุธมวยนะครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นนี่ดูว่ายังดูดีกว่าครับวันนี้ครับส่วนตัวครับจึงชื่นชอบพี่นั่นเพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้คู่นี้ออกพี่นั่นเพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับ คู่ที่3ครับเป็นมวยรองคู่เอกครับเป็นการพบกันระหว่างนั่นเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับวันนี้ครับข้ามศึกข้ามสายครับพบกับนันสมิงแดงวอจักรวุฒิในพิกัด126ปอนด์ต้องบอกว่าคู่นี้เคยชกกันมาที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับวันนั้นกรรมการให้เสมอกันมานะครับจริงๆแล้ววันนั้นนะครับอาวุธมวยของเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรดูว่าดูดีกว่าเลยครับวันนั้น เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับวันนี้ครับถือว่าเป็นมวยเจ้าถิ่นครับเป็นมวยนะครับในทีมงานของผู้จัดนะครับ เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับเป็นมวยอายุ 21 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือผสมเข่าครับจากอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเป็นบ้านเก็บตัวพิซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรหรือว่าค่ายมวยราชามวยไทย เพชรวิเศษครับเป็นมวยประเภทเดินหน้าหน้าถอยหลังเป็นครับมีลูกฝีมือมีลูกเดินทำครับเตะขวาต่อยขวาลูกวงในครับก็สามารถทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับลูกวงในนะครับก็มีลูกสู้เข่ามีเหลี่ยมเข่าครับมีลูกที่นะครับสามารถ กอดรัดฟัดตีได้ค่อนข้างดีนะครับเหลี่ยมเข่าที่ว่าทำงานได้ค่อนข้างดีแต่วันนี้ครับเพชรวิเศษครับต้องมาเป็นมวยตั้งรับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เป็นมวยเข่าครับเพชรวิเศษก็จะเป็นมวยถอยตั้งรับถอยทำครับก็จะมีลูกต่อยหมัดขวาและก็ลูกเตะขวารวมไปถึงลูกถีบนะครับตีนซ้ายหน้าก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีครับหัวจิตหัวใจดีครับร่างกายเกิน 100% ช่วงหลังครับก็มีนะครับวัดชั้นกับนักมวยรุ่นพี่บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้ชนะนะครับแต่ก็สามารถนะครับยืนระยะและก็สามารถชกได้นะครับได้ใจท่านผู้ชมหลายคนเลยก็ว่าได้ครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนทางด้านแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับต่อมาครับมาวัดชั้นครับก็แพ้คะแนนด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับแต่วันนั้นก็สามารถที่จะนะครับพยายามต่อยนะครับแล้วก็วันนั้นน่าจะได้คู่มวยดูเดือดด้วยครับล่าสุดครับก็มาเสมอกับสมิงแดงบอจักรวุฒิครับแบบขั้นที่ว่าน่าชนะมากกว่านะครับในไฟนั้น ส่วนนั่นคู่ชกวันนี้ครับสมิงแดงวจักรวุฒิครับสมิงแดงวจักรวุฒิครับดาวดังนะครับในฝั่งสายศึกของกลุ่มพลังใหม่ครับสมิงแดงครับเป็นมวยอายุ17 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าล้วนๆครับจากอำเภอท่าฉางครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ต้องบอกว่าค่ายมวยเพชร40,000มาชกที่ช่อง7ถือว่าช่วงหลังนะครับนักมวยนี่แข็งโป๊กทุกคนเลยนะครับถือว่ามาทำผลงานนะครับที่เวทีมวยช่อง7สีได้ดีนะครับแทบจะทุกคนเลยครับในช่วงหลังที่ค่ายมวยของเพชร40,000มาชกที่ช่อง7สี สมิงแดงวจักรวุฒิครับเป็นมวยเข่าล้วนๆครับ3ยกแรกก็จะเตะขวาต่อยขวาไปก่อนครับเล่นฝีมือไปก่อนครับยก4ยก5ปลายยก3ยก4ยก5ก็จะมานะครับพยายามตีเข่าไล่กุ๊บวงในครับร่างกายดีนะครับลูกเข่านี่ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีรวมไปถึงบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับแล้วก็การสร้างบรรยากาศรวมไปถึงอื่นๆนะครับบรรยากาศหน้าเสือนี่ไม่เป็นรองครับดูจากไฟที่ผ่านมาครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวาแล้วก็ลูกวงในเหนียวแน่นครับเหนียวหนึบนะครับปลายยก4ยก5ดูว่าไม่หมดแรงนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับทางด้าน สมิงแดงบจักรวุฒินะครับด้วยนะครับวิธีการชกในไฟที่ผ่านมาก็ดูว่าสมิงแดงอาวุธมวยก็ค่อนข้างดีนะครับวันนี้นะครับถ้าว่าขยันออกขยันตีเข่าแทงเข่าเยอะๆนี่นะครับมีโอกาสเป็นผู้ชนะค่อนข้างสูงเหมือนกันครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนด้านก้องพิชิตแดนซิลเจวิลี่แพ้คะแนนด้านแสงเทียนทีเด็ด99แพ้คะแนนด้านแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99ล่าสุดมาเสมอนั่นเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรมาล่าสุดฟอร์มการชกในช่วงหลังก็ส่วนมากจะชนะมากกว่าแพ้เป็นส่วนใหญ่ครับทางด้านสมิงแดงวจักรวุฒิร่างกายก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับถือว่าการชกมาช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรพบกับด้านสมิงแดงวจักรวุฒิในพิกัด126 ปอนด์เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับเป็นมวยเพชรเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นนะครับเป็นมวยฝีมือมีเข่าผสมผสานครับเพชรวิเศษครับเตะขวาต่อยขวานะครับถีบซ้ายตีนซ้ายหน้าก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีต่อยหมัดขวานะครับเป็นลูกที่สามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดีถ้าว่าเสียเปรียบครับก็มีไล่สู้วงในครับปั๊มรัดฟัดตีเหลี่ยมเข่านะครับลูกบิดเหลี่ยมบิดทรงดูว่าดูดีกว่านะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับสมิงแดงครับเป็นมวยเข่าล้วนๆครับ3ยกแรกก็เตะขวาต่อยขวาไปก่อนครับ4ยก5หรือว่าปลายยก3ยก4ยก5ก็จะมาไล่เล่นวงในครับปั้มรัดฟัดตีในอาวุธที่ตัวเองถนัดครับลูกเตะขวาแล้วก็ลูกเข่าถือว่าสามารถทำงานได้ค่อนข้างดีดูว่าร่างกายช่วงหลังค่อนข้างดีนะครับถ้าว่าสมิงแดงนะครับออกอาวุธเยอะๆนะครับใช้ความขยันเยอะๆนี่นะครับดูว่าไฟนี้มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วส่วนตัวออกชอบเพียงนั่นสมิงแดงวจักรวุฒินะครับวันนี้ถ้าว่าขยันออกขยันเตะขยันแทงเข่าวันนี้ดูว่ามีโอกาสชนะเลยครับดูจากการจับวงในวันนั้นแล้วนะครับสมิงแดงจับได้ค่อนข้างดีนะครับก่อนรัดฟัดเหวี่ยงแล้วก็การซ้อมรวมไปถึงร่างกายค่อนข้างดีครับไฟนี้ส่วนตัวดูว่าชนะได้ครับชื่นชอบเพียงนั่นสมิงแดงวจักรวุฒิครับ และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งพบกับทางด้านจอมบักโจโคราชในพิกัด135 ปอนด์คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์นะครับ รุ่นไลท์เวทนะครับในเวทีมวยช่อง7สีครับพิกัด135 ปอนด์ครับซึ่งทางด้านก้องศึกศิษย์เสือนะครับเป็นแชมป์ของเวทีมวยช่อง7สี135 ปอนด์ส่วนจอมพลันชัยหรือว่าจอมบักโจโคราชนะครับเป็นแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับในพิกัด135 ปอนด์ถือว่าเป็นแชมป์ชนแชมป์นะครับในไฟนี้แล้วก็เป็นคู่มวยที่เบียดสูสีอีกคู่หนึ่งครับเรทราคาคู่นี้น่าจะเสมอไหนเสมอกันนะครับทั้งคู่มีโอกาสแพ้ชนะด้วยกันถือว่าใกล้เคียงกันนะครับสัปดาห์นี้ถือว่าจัดมวยเต็ม10ให้ไปเลยนะครับ10เลยครับสัปดาห์นี้นะครับช่วงหลังมวยช่อง7สีนะครับจัดมวยค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่ามวยจะออกมาชกในรูปแบบไหนก็ตามครับแต่ว่า ดูจากการประกบคู่มวยแล้วถือว่าดึงดูดความสนใจผู้ชมได้มากพอสมควรครับโดยเฉพาะคู่นี้ครับเป็นแชมป์ช่อง7สีปะทะในส่วนของแชมป์นะครับเวทีมวยราชดำเนินครับและก็เป็นนักมวยที่อายุยังไม่เยอะครับฟอร์มสดฟอร์มแรงอาวุธมวยนี่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือหรือว่าก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งครับเป็นมวยอายุ22 ปีนะครับส่วนสูง171เซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายทั้งแถบครับมีทั้งลูกเตะซ้ายแล้วก็มีเข่ายัดไส้ครับเป็นมวยจากจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือครับชุดเดียวกับทางด้านคมเพชรโชติบางแสนครับ ก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับเป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายคล่องแคล่วรวดเร็วครับถือว่าอาวุธมวยนี่เหนียวหนึบเลยครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นเพลงแข้งซ้ายนะครับสามารถทำงานได้ค่อนข้างดีทรงสไตล์การชกครับคล้ายๆกับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพชรสยามจอวิทยากีฬาสยามหรือว่าด้านรุ่งแสงตะวันสอภาราชครับถือว่ามีทั้งลูกเตะซ้ายแล้วก็มีทั้งลูกนะครับเข่ายัดไส้ที่สามารถทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับวงในครับก็จะมีลูกไล่แขนมีเข่ายัดไส้นะครับร่างกายช่วงหลังดูว่าค่อนข้างดีนะครับเหลี่ยมมวย นะครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับผ่านมวยบดีมาเยอะครับแล้วก็ ลูกจุดขายก็คือลูกเข่ายัดไส้แล้วก็ลูกเตะซ้ายรวมไปถึงลูกฟันศอกครับถือว่าร่างกายค่อนข้างดีนะครับทางด้านของก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของก้องศึกครับก็มีชนะคะแนนนั่นแบทแมนออัจฉริยะชนะคะแนนนั่นแบทแมนออัจฉริยะล่าสุดมาชนะน็อกที่3นั่น เออร์ดอนเวนัมมวยไทยมาล่าสุดครับที่ราชดำเนินเวอร์สยามสเตเดียมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นไปอีกครับก็ชนะคะแนนนั่นวรพลเกียรติชัชนันท์ครับรวมไปถึงชนะคะแนนนั่น หยกพรัญชัยนะครับ เรียกได้ว่า5ไฟหลังของก้องศึกยังไม่แพ้ใครครับชนะมาตลอดคนที่นะครับทำให้ก้องศึกแพ้ล่าสุดนะครับก็คือทางด้าน ดากี้นกเขากม11ครับหลังจากนั้นครับก้องศึกก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะมา5ไฟรวด ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับจอมบักโจโคราชดูว่าส่วนสูงนะครับสูงลอยกว่านิดหน่อยนะครับแต่จะได้เปรียบในเรื่องของความหนาครับจอมบักโจโคราชครับเป็นมวยอายุ19ปีส่วนสูง173เซนติเมตรครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าล้วนๆครับแต่ก็มีลูกฝีมือเตะขวาต่อยขวาที่สามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดี เป็นมวยครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพระลันชัยจอมบักโจโคราชครับเป็นมวยเข่าล้วนๆครับประเภทเข่าเหนียวหนึบนะครับ โดยเฉพาะนะครับซ้อมที่ค่ายมวยพระลันชัยนะครับบรรยากาศหน้าเสือที่ช่อง7สีดูว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับสลับทางด้านพระลันชัยแล้วก็มีมาสลับฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินด้วยครับเรื่องเข่าวงในหายห่วงครับสลับค่ายมวยพระลันชัยหรือว่าสิงห์มาวินครับเป็นมวยเหนียวหนึบครับประเภทกินยก4ยก5ศอกอันตรายครับและก็มีลูกเตะขวานะครับที่สามารถทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของกระดูกมวยดูว่าเป็นรองนิดหน่อยครับไม่เยอะครับและก็ในเรื่องของนะครับฝีมือมวยวันนี้ก็เป็นรองนิดหน่อยครับแต่จะได้เปรียบในเรื่องของทางหนาของร่างกาย และก็ความสดของร่างกายครับสลับทางด้านจอมบักโจโคราชถือว่าอาวุธมวยใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ต้องดูกันหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นพละกำลังไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมตัวนะครับหรือว่าวันที่มาชกนะครับในเรื่องของร่างกายนะครับจะเป็นยังไงบ้าง ฟอร์มการชก4ไฟหลังของจอมบักโจโคราชครับก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับก็มีชนะแตกยกที่4นั่นลุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสสมหมายแล้วก็ได้แชมป์ในพิกัด135ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินชนะคะแนนทางด้านลุ่งแสงตะวันสภาราชล่าสุดมาชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสสมหมายมาล่าสุดที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ4ไฟหลังยังไม่แพ้ใครนะครับก่อนหน้านั้นนะครับก่อน4ไฟหลังครับก็แพ้แค่คนเดียวก็คือเพชรสุขุมวิทนะครับหลังจากนั้นหรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับชนะมารวดเหมือนกันครับถือว่าฟอร์มไม่ห่างไม่ต่างกันมากนะครับคู่นี้ครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มสไตล์การชกวิธีการชกนะครับน้ำหนักเนื้อตัวความสูงใกล้เคียงกันทั้งสิ้นครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งพบกับจอมบักโจโคราชในพิกัด135ปอนด์ก้องศึกครับเป็นมวยซ้ายส่วนจอมครับเป็นมวยขวาดูว่าทางมวยซ้ายของก้องศึกนะครับเตะซ้ายน่าจะผ่านตลอดนะครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ของด้านก้องศึกครับหลังจากที่ชิงแชมป์ได้จากทางด้านแบทแมนอัจฉริยะ ก้องศึกครับเป็นมวยซ้ายนะครับเดินหน้าถอยหลังเป็นครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะคานะครับมีเข่าวงในเข่ากระทุ้งเข่ายัดไส้แทงแบบเจ็บๆครับลูกไล่แขนนี่ถือว่าเป็นจุดขายของเจ้าตัวเลยครับเดิมๆก็เป็นมวยเข่านะครับแต่หลังๆก็มาเสริมในเรื่องของฝีมือมวยครับถือว่าจุดขายก็จะอยู่ที่ลูกเข่ารวมไปถึงลูกศอกที่สามารถทำงานได้ค่อนข้างดีร่างกายดีครับหัวจิตหัวใจเกิน 100% ครับมีโอกาสเป็นมวยเงินแสนด้วยกันทั้งคู่ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับจอมมักโจโคราชจุดขายก็คือลูกเข่าครับประเภทปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงลูกเข่านะครับของจอมไม่เป็นสองรองก้องศึกอย่างแน่นอนครับรวมไปถึงลูกฝีมือมวยครับเตะขวาต่อยขวานะครับจุดขายก็จะอยู่ที่ลูกศอกครับสามารถชนะแตกช่วงหลังมาได้หลายคนครับแล้วก็ฟันศอกให้คู่ต่อสู้แตกได้หลายคนเหมือนกันครับถนัดทางด้านจอม อาวุธเด็ดของจอมก็อยู่ที่ลูกศอกและก็ลูกเข่าครับประเภทเข่าบิดออกข้างครับของวงในแล้วบิดออกข้างแทงเข่าตีเข่านะครับซ้อมทั้งพลันชัยแล้วก็สลับซ้อมที่ครับสิงห์มาวินถือว่าบรรยากาศหน้าเสือไม่เป็นรองแต่ส่วนตัวดูว่าบรรยากาศหน้าเสือวันนี้ใกล้เคียงกันนะครับไม่ต่างกันมากครับเพราะว่าถือว่าเป็นคู่มวยที่ใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากๆครับสำหรับคู่นี้ ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วส่วนตัวก็ยังออกชอบเพียงนั่นก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งนะครับดูว่าความหลากหลายนะครับรวมไปถึงนะครับอาวุธมวยหรือว่าก้องศึกไม่เป็นรองครับว่าจะเป็นลูกเตะพับเตะคาเตะซ้ายรวมไปถึงลูกเข่ายัดไส้หรือว่าก้องศึกไม่เป็นรองนะครับถ้าว่าจะแพ้ก็ต้องแพ้ช่วงปลายๆหรือว่าโดนแผลแตกนะครับโดนศอกของด้านจอมเป็นต้นนะครับแต่ว่าหมัดมวยครับคู่นี้อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับมีโอกาสแพ้ชนะด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ส่วนตัวลึกๆแล้วครับยังออกชอบเพียงนั่นก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งครับสำหรับคู่นี้ มวยแพ้ยากหนึ่งตัวในสัปดาห์นี้ครับออกไปที่ทางด้านปาวานกเขากม11ครับและก็เสริมให้อีกหนึ่งตัวก็คือเพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับดูว่าวันนี้นะครับดีกว่าหรือว่าดูดีกว่านิดหน่อยครับแต่ว่าชกออกมาแล้วจะแพ้ชนะหรือยังไงก็ยังไม่ทราบครับแต่ส่วนตัวมวยแพ้ยากในสัปดาห์นี้ก็ออกไปที่ทางด้านปาวานนกเขากม11นะครับ5ดาวส่วน3ดาวก็ให้ไปที่ทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากม11ครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเป็นการนำเสนอข้อมูล ในเรื่องของอาวุธมวยการต่อสู้ครับแต่ถ้าหากว่านะครับวันชกไปแล้วนะครับอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ